สวัสดีค่ะน้องๆมาเจอกับครูหมิวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูหมิวก็จะให้น้องๆมาทำกิจกรรมที่ 2 ต่อเนื่องจากเมื่อวานกันเลยนะคะ เมื่อวานเราได้เรียนของเล่นกับของใช้กันไปแล้วนะคะ หวังว่าน้องๆคงจำกันได้ วันนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่ 2 นั่นก็คือคนเก่งรู้จักใช้ รู้จักเก็บค่ะ ซึ่งมีหัวข้อดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือ A B C แล้วก็ D ให้น้องๆเนี่ยนำหัวข้อเหล่านี้มาเติมลงในภาพนะคะ ให้ถูกต้องให้สัมพันธ์กัน ว่าข้อไหนสัมพันธ์กับภาพไหนนะคะ แล้วน้องๆนะคะ เคยทำกันบ้างหรือเปล่าใน 4 ข้อนี้นะคะ เดี๋ยวเริ่มกันทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อ A เขาบอกไว้ว่า เมื่อทำการบ้านเสร็จ ฉันเก็บดินสอยางลบใส่กล่องดินสอทุกครั้ง ภาพไหนกันคะที่ตรงกับข้อ A ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพที่ 4 นะคะ ตรงกับข้อ A เป็นภาพที่เด็กผู้หญิงนะคะกำลังทำการบ้านอยู่ แล้วก็มีกระปุกหรือว่ากระเป๋าดินสอนั่นเอง น้องๆต้องเก็บดินสอยางลบให้เรียบร้อยทุกครั้ง ทำไมต้องเก็บกันคะ เพราะถ้าเกิดว่าน้องๆไม่เก็บดินสอยางลบและสีอุปกรณ์ต่างๆของน้องๆ ก็จะหายน้องๆก็ไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้ในการทำงานต่อนะคะ ดังนั้นอย่าลืมเก็บทุกครั้งนะคะ คราวนี้มาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ก็คือข้อ B ค่ะ ข้อ B เขาบอกไว้ว่าเมื่อกลับจากโรงเรียนฉันเก็บรองเท้าไว้บนชั้นวางรองเท้าอย่างเรียบร้อย น้องๆคนไหนเคยเก็บรองเท้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเมื่อกลับมาถึงบ้านบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อนี้ตรงกับข้อไหนกันคะข้อ B ถูกต้องค่ะ ตรงกับภาพแรกนะคะ ที่มีเด็กผู้หญิงเอารองเท้านักเรียนไปวางไว้บนชั้นให้เรียบร้อยนั่นเอง น้องๆอย่าวางรองเท้าทิ้งไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือว่าที่โรงเรียน มิฉะนั้นรองเท้าน้องๆอาจจะหายหรือสลับกับคนอื่นก็ได้นะคะ ข้อ C ค่ะ ข้อ C เขาบอกว่า เมื่อรับประทานอาหารเสร็จ ฉันช่วยคุณแม่ล้างจาน และจัดเก็บเข้าที่ น้องๆคนใดที่รับประทานอาหารเสร็จ แล้วช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจานชามกันบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ น้องๆนะคะ ต้องรู้จักช่วยแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะท่านเนี่ยทำงานเหนื่อยมาตลอดทั้งวัน น้องๆเมื่อรับประทานอาหารเสร็จก็ช่วยล้างจาน ช่วยเช็ดคราบสกปรกต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งเอาขยะไปทิ้งงานง่ายๆ พวกนี้น้องๆสามารถทำได้นะคะ แถมทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยภูมิใจในตัวเราอีกด้วยนะคะ ข้อนี้ตรงกับข้อไหนคะ เก่งมากค่ะ ตรงกับภาพที่2นะคะ ที่มีเด็กผู้หญิงยืนช่วยคุณแม่ล้างจานเช็ดจานนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังเอาผ้านะคะ เช็ดคราบน้ำเมื่อล้างจานเสร็จอาจจะมีคราบน้ำเกาะอยู่นะคะ เราก็เช็ดให้สะอาดนะคะ เพื่อที่จะเก็บในตู้นั่นเองค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือข้อดีค่ะ ข้อดีเมื่อขี่จักรยานเสร็จแล้วฉันนำจักรยานไปจอดเก็บเข้าที่อย่างเรียบร้อยนะคะ น้องๆเมื่อเล่นของเล่นเสร็จนะคะ หรือแม้กระทั่งจักรยาน น้องๆต้องเก็บเข้าที่ทุกครั้งนะคะ ถ้าน้องๆไม่เก็บจักรยานหรือของเล่นให้เข้าที่ เมื่อวันถัดมาของชิ้นนั้นอาจจะหายหรือว่าพังก็ได้ครูหมิวยกตัวอย่าง ถ้าสมมุติว่าน้องๆเล่นจักรยานหรือว่าปั่นจักรยานเสร็จแล้วน้องๆไม่เข็นกลับมาในโรงจอดรถ น้องๆเอาไปทิ้งไว้หน้าบ้าน อาจจะมีฝนตก สนิมก็จะค่อยๆเกาะจักรยานของน้องๆ สุดท้ายแล้วจักรยานของน้องๆอาจจะปั่นไม่ได้ หรือว่าอาจจะเสียในที่สุด อันนี้นะคะ จึงเป็นที่มาว่าน้องๆเล่นของเล่นหรือปั่นจักรยานเสร็จต้องเก็บเข้าที่ทุกครั้ง เพื่อที่จะถนอมของชิ้นนั้นให้อยู่กับเราไปนานๆ เราจะได้มีจักรยานไว้ปั่นนะคะ ข้อนี้ตรงกับภาพที่ ถูกต้องค่ะ ตรงกับภาพที่ 3 นั่นเองค่ะ